เข้ม หัสวีร์เปิดใจไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ดแจงความสัมพันธ์ แอนน่า หลังมีภาพหลุดกลางคอนเสิร์ต เข้ม หัสวีร์เปิดใจไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ดแจงความสัมพันธ์ แอนน่า หลังมีภาพหลุดกลางคอนเสิร์ต ออกมาเปิดใจครั้งแรกสำหรับเข้ม หัสวีร์ วันนี้ขอเคลียร์ชัดๆต่อหรือไม่ต่อสัญญาต้นสังกัดเดิมกันแน่พร้อมเคลียร์ความสัมพันธ์ หลังมีภาพใกล้ชิดสาวแอนน่ากลางคอนเสิร์ตผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ตื่นเต้นมากครับไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนสัญญาช่องเดิมหมดแล้ว ไม่ได้ต่อครับตอนนี้เป็นอิสระเรียบร้อยแล้วสักพักแล้วครับมีการพูดคุยมาเป็นปีเตรียมตัวเป็นปีกว่าได้คุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องเรื่อยๆว่าแนวโน้มเราจะเป็นยังไงเราจะทำยังไงต่อเราจะเป็นยังไงจนครั้งสุดท้ายที่ได้เข้าไปตัดสินใจไม่ต่อจริงๆเข้มชอบทำงานมากเวลาทำงานอยากสร้างลายเซ็นหรือรูปแบบการทำงานรายละเอียดในตัวละครต่างๆพอเราอยู่กับช่องมาเป็นเวลาแปดปีค่อนข้างเข้าใจรูปแบบ character ช่องว่าตัวละครจะเป็นแบบนี้จนมันเคยชินและไม่ตื่นเต้นกับตรงนะ นั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าออกมาข้างนอกหน้าจะได้การทำงานหรือรูปแบบการทำงานแบบใหม่เพิ่มขึ้น